ย้อนหลังถูกกี่งวดพ่อ
ตัวอันสามตัวนี่บ่
ครับ
ส่วนย้อนหลังมันก็ ประมาณจักงวด3 4 5งวดนี่ละ พอเห็นว่ามันเดินดีเนาะ
อืม 3 4 5งวดก็โอเคอยู่นะพ่อเนาะ
แม่น
ก็เลยเอามาลง
คันหางวดไปแล้วมันก็ถือว่าอันนี้อยู่นะผ่านอยู่
ครับครับผมอันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมพ่อที่เอามาลง
แม่น
สวัสดีครับสวัสดีพ่อไสว
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
นะครับ
ะ
สวัสดีทางช่องนิว
ผม
พารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ FC ทุกๆท่าน
ครับ
อ่ะมานี่มาเอาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะพ่อเนาะ
เนี่ยโค้งสุดท้ายก็อีก2-3 มื้อก็
ครับ
เลขออกแล้วเนาะ
ใกล้ จะเข้าห้องสอบแล้ว นะครับก็โค้งสุดท้ายวันนี้รอบก่อนเราปล่อยล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
ล่างแต่ว่า
ล่าง
คุณพ่อว่ามีผิดพลาดนิดหนึ่งใช่ไหมพ่อ
บวก <laughs> เลขผิดหลักหน่วยที่แรกว่ามันมี2ตัวจับได้4 5 4ชุดเนาะ
ครับ
บัดไปเฮ็ดใหม่นะเว้ยมันมี3ตัวมันก็เลยเพิ่มเป็น6 4 6 4ตัวหนึ่งกับเลขเบิ่น4 4เลขล่างน่ะเป็น6
อืม
ค่ะ
ตัว
เพิ่มมา2ตัวจาก4ตัวนะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่า 4ตัวที่แรกนี่ก็เอาไว้คือเก่าแม่นบ่คะ
ก็ มาไว้ว่าคือเก่าแล้วเนาะนั่นแหละตัวมันสิออก
ค่ะ
<laughs> นี่เลยนะพ่อเนาะตัวมักตัวเน้นตัวเน้น
ตัว ตัวมัก6 2 6 2นะตัวมันไล่เบิ่งแล้วมัน6 2มันมาหลายคัก
ครับ เห็นว่าคุณพ่อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ หลายใบอยู่ใช่ไหมพ่อ
จับใบยางละใบสองใบ
อ๋อครับครับผม42 62 48งี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
แล้วก็มาวันนี้คุณพ่อจับ3ตัวให้ด้วย
จับ3ตัวให้3ชุด
ครับสูตรตัวนี้คุณพ่อคำนวณย้อนหลังถูกกี่งวดพ่อ
ตัวอัน3ตัวนี่บ่
ครับ
ส่วนย้อนหลังมันก็ ประมาณจักงวด3 4 5งวดนี่ละ พอเห็นว่ามันเดินดีเนาะ
อืม 3 4 5งวดก็โอเคอยู่นะพ่อเนาะ
แม่น
ก็เลยเอามาลง
คันหางวดไปแล้วมันก็ถือว่าอันนี้อยู่นะผ่านอยู่
ครับครับผมอันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมพ่อที่เอามาลง
แม่น งวดแรก3ตัว
ครับแต่ว่าหลักๆสูตรที่เดินดีที่สุดนี่ก็คือเป็นสูตรล่างนะพ่อเนาะ
สูตรล่างสูตรล่างเดินดียิ่งนะสูตรล่างกัน
ครับ สูตรล่างนี่ก็คือถูกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะพ่อเนาะ
ไล่บางอย่างกับผลแล้วมาแต่ปีใหม่พุ่นน่ะเนาะ
อืมก็คือเดินติดๆเลยก็สุดยอดเลยสูตรตัวนี้งวดเมื่อกี้ก็61ตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ก็คิดว่ามันก็สิเข้าอยู่ดอกหลังจากปล่อยต่องวดไปเนาะ ฝันว่าเขาเจ้าเอา เขามาให้
เสียงดังเสียงรถ
ครับ
เอาข้าวเปลือกหั่นล่ะมาให้เต็มถุงเลยเนาะ
หลังจากปล่อยเลขต่องวดชุดตัวล่างนี่บ่พ่อ
แม่น
ฝันดีเลยเนาะ
ก็คิดว่าเลขมันก็สิเข้าอยู่ละมั้งว่าเขาเจ้า
ได้หลายไหมพ่อในฝัน
เอามาให้เป็นถุงปุ๋ยนั่นล่ะ เอามาให้ล่ะเขาเจ้าก็จังเขาเฮาเอาไปอันว่านนี่แหม มันเฮาก็มาซาวข้าวลีบออก สิออกอยู่ล่ะว่าซั่นเนาะ
อื ม
ค่ะเพราะว่ารอบก่อนก็ฝันว่าเกี่ยวข้าว
ก็เข้า
ก็เลขเข้า61ตรงๆเนาะค่ะเนาะ
อืม คนสังเกตคุณพ่อฝันได้เกี่ยวข้าวฝันได้ข้าวได้ของทีไรก็จะออกตลอดนะพ่อเนาะ อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า
ครับ
กินข้าวนั่นล่ะ ฝันว่ากินข้าว
ครับ
สิเข้าอยู่ล่ะวะเลขงวดนี้ก็ได้ว่าซั่นดอก
อ๋อครับอ๋อตั้งแต่ปล่อยเลขเร่งปล่อยเลขชุดตัวล่างไปเนี่ยฝันสองรอบแล้วเหรอพ่อ
ฝันสองรอบแล้วฝันรอบแรกฝันว่าเขาเอาข้าวมาให้หยังวะ
ครับ ฝันรอบสองก็ฝันว่าได้กินข้าว
แม่นเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าได้กินข้าวเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม ครับ แล้วสามเลขสามตัวที่คุณพ่อเอามาปล่อยในวันนี้ได้บอกใครไปหรือยังพ่อ
บ่ได้บอกผู้ใดแล้ว บ่ทันได้บอกแล้ว
ครับ คือคุณพ่อก็ทำสามตัว
จับให้สามตัว
ครับทั้งชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะพ่อเนาะ เด่น เน้นตัวล่างมีตัวไหนบ้างพ่อที่เน้นที่สุดนะครับพ่อ
เลขล่าง
ครับ
มา42 62ล่ะครับอัน64สามจุดนั่นล่ะ จุดงวดก่อนก็เน้นให้64กับ โอ้แม่นเน้นให้42
ครับ
42กับ48ค่ะงวดก่อน
แม่น
68 44นี่เป็นตัวรองแม่นบ่ค่ะ
แม่น เป็นตัวรอง
ต้องกลับไหมพ่อหรือว่าตรงๆเลยครับ
บ่ต้องกลับดอก เพราะว่าเลขสูตรนี้มัน คือกันกับงวดก่อนนั่นล่ะ
อื
มันเป็นสูตร
ม
ตัวมันได้61ก่อนงวดก่อนนี่
สูตร สูตรตรงๆนะพ่อเนาะ
แม่น10หน่วยใส่10หน่วยเลย
งวดก่อน ครับครับผมหลักสิบหลักหน่วยตรง
คันบ่กลับก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
ไปก
ๆ
เนาะ
ลับมันก็หลายตัวอีกเนาะ
เออ ถ้ากลับก็จะหลายตัวแต่ถ้าไม่กลับก็ไม่เยอะ
บ่ได้กลับบ่ได้กลับดอกมันบ่คือสูตรตั้งแต่ก่อนๆสูตรเอามาลงแต่ก่อนๆพุ่น ลางเที่ยมันก็ กลับเนาะ
ครับ
ปีนไปปีนมาอยู่
บางทีก็ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ ก็สูตรนี้ก็โอเคเลยนะ หายากนะพ่อเนาะ สูตรที่ให้แล้วจะออกตรงๆหน่วยเป็นหน่วยสิบเป็นสิบแทบจะไม่มีเลย
เขาคือเขาดีอยู่เลขล่างสูตรนี้
ครับ
แต่ว่าหลักสิบโอ้หลัก เลขบนนั่นงวดนี่มัน ตามสูตรของมันน่ะมันก็ มีแต่ขี้เนาะหลักร้อยก็ขี้หลักสิบก็ขี้หลักน้อยก็ขี้ มีแต่
ครับ
ขี้ก็เลยอัน หลักร้อยสี่ตัวมันมี6 6 7 8 9เพราะว่า เอาขี้ก็มันก็มี7กับ9เลยเอา7กับ9มาใส่เลยนะ
ครับ
หลักหน่วยโอ้หลักสิบนั่น มันได้3กับ5บางวันนี้ งวดก่อนนี่มันได้อัน6
อืม
7 9
ครับ
6 7 9
อืม แล้วชุดบนวันนี้ที่มาล่าสุดสรุปโค้งสุดท้ายมีตัวไหนบ้างพ่อ
เลขบนนะ
ครับ
มี31 37แล้วก็51 57 59
อืมครับ แล้วคุณพ่อก็เลยจับ3ตัวให้ด้วย
โต 57 59ตัวมักก็คืออัน31 51
ครับ31 51
แล้วก็ ตัวหนึ่งอัน59
ครับ คุณพ่อก็เลยจับหลักร้อย7กับ9ใช่ไหมพ่อ
แม่น
ยกตัวอย่าง731 951แล้วก็759
แม่น ก็ เอาสองตัวก็เอาจับไปในหันน่ะสองตัว
ครับ
ตัดเอาสองตัวท้ายแม่นบ่ค่ะ
บ่ แม่น สองตัวถ่าย51 59 31
ครับ
เอาหลักร้อยมาใส่ให้สามชุด
อืม
เพื่อโชค
ครับผมเผื่อ3ตัวตรงๆนะพ่อเนาะ
เพื่อโชค
เผื่อตรงเผื่อโต๊ดงวดนี้
เห็นว่ามันเข้าดีก็เลยลองจับมาใส่เบิ่ง
ครับ แล้วสูตรเก่าๆของพ่อ6ตัวมา3ตัวทุกวันนี้ยังได้ทบทวนได้คำนวณอยู่ไหมพ่อ
หกตัวมาสามตัวงวดนี้มันได้อัน589 012
อ๋อ
มันก็มี51นั่นล่ะ
ครับ
ก็มีเก้านำก็951นั่นล่ะ กับ59
ครับ
จับไว้สามตัว 951 951กับสองตัวก็เป็น59
ครับผม
59กับ51อยู่ในครบนะ
ครับ
หลักร้อยคือเก้า
ครับ
951
ย้อนไป5งวดก็คือว่าโอเคอยู่นะพ่อเนาะ
ก็ถือว่าใส่ได้อยู่
อืม5งวดติดก็โอเคอยู่นะครับ
หลักร้อย
แต่ว่างวดนี้ก็คือเป็นงวดแรกที่คุณพ่อเอามาลงช่องนะครับแต่ว่าเลขล่างนี่ลงไว้แต่งวดก่อนนะพ่อเนาะ เลขล่างก็คือมาตรง
ลงไว้แต่ต่อ ลงไว้ต่องวดมาแล้ว
ๆครับ แล้วเลขล่างจำเป็นต้องกันบนไหมพ่องวดนี้หรือว่ายังไงครับ
บ่ต้องหรอก หรือก็แล้วแต่ผู้มักนะว่าแล้วแต่ FC เพิ่นมัก แต่ว่าตามสูตรมันนั่นบ่ บนคือบนล่างคือล่างนั่นแหล้ว
ครับ ตามสูตรก็คือล่างล่างบนก็คือบนล่างก็คือล่าง
เออ แม่น
นะครับ
หรืออยากคูณไว้ก็แล้วแต่
ครับ คูณไว้สักนิดสักหน่อยก็ได้เนาะเผื่อมันเกิด
คูณเป็นบนล่าง
ครับ
ค่ะ
ในสูตรคุณพ่อมีเบิ้ลกี่ตัวพ่อมีแค่44ตัวเดียวใช่ไหม
มันล่างมัน44นั่นล่ะ
มีบนมีเบิ้ลไหมพ่อ
บนบ่มี
อื
บนบ่มีเบิด
ม
มีแต่ล่าง
ครับ งวดนี้ก็รู้สึกว่าจะเบิ้ลมาหลายงวดแต่ไม่รู้ว่างวดนี้จะเบิ้ลหรือเปล่าเลขออกวันเสาร์นะพ่อเนาะ อืม ไม่รู้ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า นะครับ
มีงวดเดียวนั่นล่ะออกเบิ้ล77นะ
ก็คือตัวที่คุณพ่อเน้นก็มี42 62แล้วก็64แต่ตัวพวกนี้ไม่จำเป็นต้องกลับตัวนะพ่อเนาะ62 92เงี้ยครับ
บ่ต้องกลับดอกเพราะว่าหลัก10มันก็ เอาจับใส่กับหลักหน่วยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เขาเฮ็ดมึงแล้วมันก็บ่เคยกลับดอก
สมมติถ้าเกิดงวดนี้มันพลาดนี่คุณพ่อจะเปลี่ยนสูตรไหมครับหรือว่าอยากจะเอาตามต่อสูตรตัวนี้
ก็หาตัวใหม่ มาอัน ประกบแล้วประกบใหม่อีก คันมันบ่เข้า
ครับ
คันมันเข้าก็คือเอาตามเก่า
ครับ แต่ว่าจากที่พิสูจน์มาแล้วก็สูตรล่างนี่รู้สึกว่าจะเดินมาหลายงวดแล้วนะพ่อเนาะ
เดินมาหลายงวดอยู่
ครับ ถ้ามันพลาดไปสักงวดหนึ่งก็สมควรที่จะตามต่ออยู่เพราะมันถูกมากกว่าผิดนะพ่อเนาะ อืม งวดก่อนก็พิสูจน์ได้เห็นแล้ว61ตรงๆเลยนะครับ คุณพ่อก็เลยจับ3ตัวให้ด้วยงวดนี้นะครับ
งวดนี้ยังได้6อีกยังว่า6ที่มาอีกบ่ว่าซั่น
อืม
มันได้6กับ4เนาะ
ครับ
แต่ว่า6มันก็เป็นตัวเด่น6ก็ได้
ดีจริงๆเลยนะพ่อเนาะไม่มีเลขดังกับเขาเลยของคุณพ่อ ไม่มี3เลยอ่ะ <laughs> ไม่มีเลข3สักตัวเลย
นี่ก็สิม
มีแต่ 31
ี 4 2 2 4นี่นะวะ
ครับ
ยันอันคันอันนะ
อืมครับครับผม
แต่ว่าไปต่างประเทศ แล้ว
42ไปออกต่างประเทศแล้ว
ออกแล้วออก2
<chuckles> แต่ว่าก็มาไทยได้เนาะ
4แล้วมื้อนั้น
ครับ
62ก็งามเดะเนาะบางเทื่อ 61แล้วก็ขึ้นแต้มหนึ่งจั่งซี้นะค่ะเนาะ
อืม 61 62 เป็นตัวเน้นของคุณพ่อด้วยเนาะ
61 62
ครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับใกล้จะเข้าห้องสอบแล้วอีก 2-3 วันนะครับ30 31 12
61มันอยู่ในครบ
ครับ
นี่ก็ มันก็เดินดีอยู่ บางหันก็61ก็อยู่ในครบงวดนี้ก็มี62อยู่ในครบ
ครับ
มันมีเลขชุดเดียวเนาะ
อืมครับแล้วถ้าให้วิ่งบนนี่วิ่งตัวไหนบอกเลขเด่น
วิ่งบนก็วิ่งหกแล้ว วิ่งหกกับสี่เท่านั้นแล้ววิ่งบกดวิ่งโอวิ่งล่างตัวนี้หกกับสี่นี่วิ่งล่าง
ครับ
วิ่งบนอันนั้น วิ่งบนอันหาแล้วหากับ สาม วิ่งบนหากับสาม
บน5กับ3นะครับล่าง4กับ6นะพ่อเนาะ
แม่น
สำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งเลขออกกำลังกาย นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะพ่อเนาะ แต่ว่าเลขจับของคู่ของคุณพ่อนี่ก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับยังไงก็ให้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูคนที่หยิบจับลอตเตอรี่ได้แล้วก็ดีใจด้วยนะพ่อเนาะ แต่ว่างวดนี้น่าจะเลขอั้นเยอะดูทรงก็เลขดังมากเลย นะครับนี่นะคุณพ่อหยิบจับ42นี่หยิบได้กี่ใบแล้วพ่อ
มาสองใบ
2 ใบ ครับผมพอหอมปากหอมคอนะพ่อเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณ
สองใบ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ะ
ครับ
เป็น
ค่ะ
ผม
แนวทาง FC
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายนะครับผม เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ